คิตตี้อีกแล้ว พักเบรกระบายสีคิตตี้อีกแล้วค่ะแม่ปอย วันนี้ได้เรื่องไหมคะลูกขา ไหนเงยหน้ายิ้มหน้ายิ้มให้แม่ดูนิดนึง ได้เรื่องไหมคะ ฮะได้เรื่องเหรอ
นี่ได้เรื่องไหมคะ
ว่าหมออ้อนชิพ่อนวันนี้ได้เรื่องไหมเนี่ย คิตตี้สวยจังเลย
เดี๋ยวให้พี่ทับทิมไประบายด้วยรอพี่ทับทิมด้วยนะ
สีอะไรอีกคะ สวยจังเลยอะดอกไม้สีอะไรคะลูก
รอก่อนนะ
ดอกไม้สีอะไรคะสีพิงค์ไหมคะ ฮะดอกไม้สีพิงค์ไหมคะลูกขา
พี่ทับทิมจะเอาลูกอันไหน พี่ทับทิมจะเอาลูกอันไหน
เดี๋ยวพี่จะพิมพ์หาอยู่นะคะ
จะเอาลูกอันไหนพี่ทับทิม
พี่ทับทิมกำลังรอ